งามเลยจ้า
ผึ้งขาลายอีกแล้ว
อุ้ยมีอีกตัวนี้
กอแดงแกงหวาน หน้าแดงงามๆเลย ป๊าดเห็ดดอกนี่
งามแฮง
ป๊าดเห็ดองค์นกหน่อยครับ หมูใหญ่เลยครับคุณ โอ้ย สุดยอดเลยครับงานนี้ หมูใหญ่ครับหมูใหญ่ มาพี่มาพี่ พอพอช็อตเด็ดเหรอ เห็ดละโงก
ฮะ
เห็ดละโงก
อุ้ย เราคือแห้งหวานนี่
นั่น
มาแต่จังไดอีก
คุณ โอ
มาแบบใด้นี่มาแบบใดนี่
เปิดบ้างเปิดบ้าง อืม ครับผม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้มานำเบิ่งเห็ดดินเนาะค่ะว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังแหน่เนาะค่ะแต่ว่าหมู่แหลกแหกหมานพอแล้วได้ค่ะเห็ดอุ้งนกน้อยค่ะมาเบิ่งนำกันค่ะ
นี่เป็นตีอะไรนะ
มื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดหรือสิบแปดละ <laughs> ลงมือลงเว้นแล้ว
หมูใหญ่เนาะ
จ้าหมู่บักใหญ่เลย
เห็ดองค์นก
มองเคยเก็บเด้อค่ะแวะมาซองเบิ่ง
เป็นไม้ น้องแปนครับ ทางขึ้นผู้ต่าง กูดอกยางงามเลย
ดอกเนี่ย
นั่งอะไรนี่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 
หึมันโน่ โอ้ยบ่แม่น เห็นบ่ อุ้ย ดอกแข็งดีแฮง
อู้ดอกหน่อยก็มีนั่ง
แม่น
เห็นบ่ล่ะ
เห็นจ้า
หอมดีนะนางเห็ดอกนกหน่อยนี่
จ้าหอม ปิ่งป่นแกง โน่นโน่น เอาทางไหนก่อน
เดี๋ยว
แม่งกินเพิ่นนั่นนี่ อืมอันนี้ถือ โอ้ตัวนี้บ่เอาเด้อจ้ะ
เนี่ยตัวนี้นะ
โอ้ยขา พี่ดอกหนึ่งยังงามอยู่ โอ้มันถือฝนแข็งขนาดหากถือฝน
ดอกนั่นใบไม้เพิ่งนะ เห็นบ่นะ
นี่บ่ อุ้ยนี่
นั่นเด้
นี่บ่
อืมแม่น
<laughs> เกือบเหยียบ
พุ่น
เหลือนิดเดียว
พุ่นนะ ใบไม้เพิ่งๆอยู่ตัว
ใช่
หน้าทางหน้าเพิ่น
นี่บ่
แม่น
บ่เห็นอีกนี่เล่งดอกนี่ นี
นั่นเด้ล่ะแม่นบ่
่
นั่นเด้สวยๆเลยนะ อืมสามดอกเลี้ยงตัวนะ
สามเลย งามเลยจ้า
เพิ่งขาลายอีกแล้ว
อุ้ยมีอีกตัวนี้
ดอกละงามแล้วนะ
จ้า ดอกงามแฮะ ดอกมูกอุ้ยพี่เนี่ย <laughs> เป็นหมู่เลยตัวนี้ นี่อีกดอกนึง อุ้ยพี่
<laughs>
โอ้ย
บ่เห็นบ่
บ่เห็น
อู้เป็นหมู่เลย
คันดอกใหญ่นี่ บ่ว่าแล้วหลายเติบเนาะแกงหนึ่ง <laughs> อันนี้ตะมุตะมิ แดงจึงขึงเลย
กอแดงแกงหวาน
โอ้ย งามแฮง
อ้าวเฮ็ดดอกนี่
งามแฮง
โอ้ ยหาหม่องบ่มีหม่องตีเลย
บ่มีหม่องตีเลยเนาะ สมบูรณ์ที่สุดเลยเดี๋ยวนี้
เฮ็ดหน้าหวานนะ
โอ้ยงามแท้
นี่
ไม่ไม่กิน
ห้อยกินขนาดนั้น
อืม จิ๋วจิ๋ว สวยงามมาก
โอ้ดอกนี่
ดอกนี่คน มีหมองตีเลยเนาะ เฮ็ดองค์นกได้เนี่ย
พอที่เราดอกเท่านั้น
จ้า
สูงสุดสองดอกครับเฮ็ดนาแหละ
นี่ก็บ่แพ้ดอกมันหันเด้อ งามแฮงจ้า
สวยๆเลยครับ
อุ้ย
บู องนก
ขา
หอมขังทาง
ออกได้ทุกหม่องเลยเนาะ นี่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  นี่เด้
โอ้ดอกตูมก็มี
อุ้ยพี่พี่
โอ้ย โอ้เห็นดอกเดียวเลย อืองามแม่ ลองขึ้นไปถึงมึงเนาะ มาพี่มาพี่ พอพอช็อตเด็ดเหรอ เห็ดละโงก
ฮะ
เห็ดละโงก
อุ้ย เราคือแห้งหวานนี่
อืม
มาแต่จังไดอีก
คูณ โอ
มาแบบใด้นี่มาแบบใดนี่
เปิดบ้างเปิดบ้าง อืม ครับ ช็อตเด็ด อืม
ออกสูงไดเนาะ อู้นี่แหละ
งามขนาด
เนี่ยค่ะ
เปลี่ยนเลย
ออกยังสีไข่อยู่
เห็ดทานครับนี่ เมื่อยแล้วบ่ หืม ผมขาลายนั่นนะ
จ้า
เขาเนาะนะ
จ้าเฮ็ดผึ้งเขาจ้า
เห็ดไข่โพ่นครับ
โอ้ย
เมื่อวานดอกนี้หน่อยเนาะนะ
อย่างงามเลยจ้า
จงไว้มื้อนี้มาเอาเซย เห็ดแดงหนาครับ <laughs> เข้าไปเบิ่งในไข่ผู้ตางก่อน เต็มแล้วครับตาหนึ่งไม้ไม้เดียว แต่เป็นกระตาเลยครับ ไปเบิ่งในข่ายผู้ตางก่อนครับ เชื้อบ่ได้มานำเนาะ
เรือบ่ได้เมื่อนั่น ออกผู้เดียวคนโล ผู้ใดหมู่เพิ่นเริ่มมื้อนี้ แต่ว่างามแฮง
เฮ็ดหยังกันน่ะ
ไม่ใช่ข้ามคัก
โอ้ยโอ้งามเนาะ
คือบ่มีหมู่ บ่มีหมู่คือออกผู้เดียว เอ้ยออกจังไดเอ่ย
จ่าฝูงเพิ่น
พูน
โอ้งามแฮง
แต่ว่าขาโกน <laughs> ตามสไตล์ โอ้ย อืม ดอกใหญ่จ้า พูนดอกนึงหัวใจได้ตอง
เป็นดอกเดียวบ่
เห็นดอก
อู้ดอกนั้นงามเนาะ
นั่น
นี่
อืม
ไปต่อนี่งามแฮง
ดอกนี้
อู้งามแฮง เฮ็ดบ่สมบูรณ์
บ่สมบูรณ์จ้า อืมสวย
มาสามได้มื้อนี้
จ้า อย่างงามเลยเนาะ อู้ขาใหญ่แฮะ
เลือด
โอ้ย
ผมขาลาย
งามแท้
งามเลย
งามแฮะ อยากมีส่วนร่วม อื
เห็ดขาวดินหลังดำเบิด
ฝนตกใส่เมื่อคืน
<laughs> เป็นตกใจ
ฝนก็ตกเบิดคืนสอดแจ้ง อีกดอกนะ
นะเอาเห็ด
เอาเห็ดเอาเห็ด อ้าวสวยๆเลยจ้า
โอ้ยนะ
เพิ่นก็สิกินเห็ด โอ้ยคือหลายดอกเลยค่ะ บ่กล้าจับ
กอแดงครับนี่
โอ้ย
วันได้ดอกเดียวเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็ดอกเดียวอีกบ่จ๊ะ โอ้งาม
งามแฮะ เลย อืม เอ้ยขา
ใต้ใบตอง
อืม
โอ้
สอนเลยได้นี่ นั่น
โอ้
ไม่รู้อีก งามแฮะ
เอาอีกนะ โพ่นขึ้นมา
จ้า ดอกหนึ่งจ้าเห็ดอุ้งนก อืม
สองดอกได้ดอกหนึ่งครับ เปิดออกบ้างนะ โอ้ยยั่วๆเลย
เปิดพระอุเบา <laughs> ค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่ง
อืมมาบ่ทันเพิ่น ภูมินี่เฒ่าหลายแฮง
เป็นหนึ่งแล้วนะ
จ้า โอ้ โอ้บ่เอาเพิ่นดอก
หน้าท้อง
เฒ่า
เรานี่นะจะได้
จ้ะดอกนี้ได้อยู่
ดอกไตใบตอง
ดอกไตใบตอง
โอ้งาม
มันสิบ่ได้ย่างเคลียร์บ่ หาเปิดใบตองเอา ถือฝน
มาผู้ตังตอนได้เก็บหน้านี่ เฮ็ดผงต้นใหม่
เฮ็ดผงต้นไม้ บ่เฒ่าต้น เฮ้ยเฒ่าบ่เอา นี่หูเนี่ย คือออกคักออกนี่แท้
มีหู
ได้บ่นะ อู้ได้อยู่
งาม
เฒ่าเฒ่าบ่เอาดอกเอาอันอันเดียว เอาเด้อจ้าเพิ่นเฒ่า
หน้าหวานอีกแล้ว
งามๆเลย
ท้องฟ้าก็ครึ้มตลอดเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาอันสมควร นี่เก็บอยู่บ่นะ สิพาเมื่อแล้วมา ผลสิห่ำ เฮ็ดข้าวดินเนาะเฮ็ดหน้าหวาน
จ้า
ยังได้เก็บอยู่ ผลงานเนาะนะ
จ้า
เป็นจังไดมื้อนี้
ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะ ได้ตาหนึ่งกับเครื่องหนึ่งค่ะ
ได้เฮ็ดละโงกเสยเนาะ
ได้เฮ็ดละโงกเซย <laughs> มาแบบฟูกๆกับหมานคือเก่า
แต่กระตาหนึ่งครับ กับอีกกระตานี้ได้เครื่องหนึ่ง
ได้เครื่องหนึ่งจ้ะมัน มืดระยานฝนตกจ้ะพอได้แกงกับสิเมื่อก่อนเด้อค่ะ
เอาสำนี้เนาะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ กดการแจ้งเตือนให้นักล่าถิ่นอีสานนำเด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ คลิปนี้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ